สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องครับสวัสดีเช้าวันอาทิตย์ครับ ตอนนี้ผมพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งสีสันบรรยากาศ ตลาดนัดเสาร์วันอาทิตย์ บ้านหัวนาตำบลหัวนาอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีเนาะครับ เดี๋ยวไปเลาะเบิ่งบรรยากาศนำกันครับพี่น้องครับผมมาสายในจังหน่อยนะครับมื้อนี้ครับ แดดกำลังแย่งตาสองตาในจังหน่อย ห่านแม่น้อมครับเป็นหัวแต่มาหอดครับพี่น้องครับเป็นห่านขายปลาแม่น้ำโขง ร้านขายปลาแม่น้ำโขงนะครับพี่น้องครับ เบิ่งเป็นมาหอดครับ เพิ่งลูกค้าเป็นครับพี่น้อง โอ้แดดแย่งตาสองตาจังหน่อยนะครับ เออ เพิ่นยังลงของบ่ทันแล้วเด้อครับ เพิ่น เพิ่นฮอดแต่ลงของนะเบิ่งลูกค้าเพิ่นครับ ลงยังทันแล้ว ใจดีใจดีคือเก่าครับพี่น้องครับ โอ้ลูกค้าเป็นหลายคือเก่าครับพี่น้องนี่เพิ่นจะมีปลาพวกนี้ด้วยครับเป็นปลาแม่น้ำโขงครับ ตัวนี้เป็น ปลาสวยปลารวย ปลาอีกำครับผม ปลาอีกำปลาหากกล้วยปลารดปลาย่อน ครับปลาอีกำนี่ตัวใหญ่เป็นปลาแม่น้ำโขงแท้เด้อครับเพราะว่าแม่น้ำเพิ่นอยู่แถวสามพันโบก อยู่แถวสองคอนเพิ่นนะครับ เพิ่นจะมีปลาแม่น้ำโขงขึ้นจากฝั่งโขงโดยตรงครับ เป็นของปลาป่าโขง ข้างนี้เขียดเด้อครับพี่น้องครับ เขียดอีโมจักบาทแม่ทงนะ
กบทงละห้าสิบเขียดทงละสี่สิบ
อ๋อเขียดสี่สิบบาทครับพี่น้องไม่ได้เขียดใหญ่ตัว เขียดบานๆเฮานะครับพี่น้องครับ มีกบมีเขียดกบหน้าเขียดหน้า ต้องไปเบิ่งทางของแม่น้อมนำครับ แม่ซื้อกระบองซะบ่แม่ <laughs> หากระบองไปออยไฟ กระบองออยไฟครับพี่น้องครับ อ๋อตอนสอนเขียดเพิ่นมาแล้วเด้อครับพี่น้องมีเขียดมีหอยเดือ ครับลูกค้าครับคือคักคือเก่าครับผ่านแม่น้อมครับลงของกับบ่ทันแล้วเพิ่น คนยังลงของคนยังขายครับแม่น้อมเป็นผู้ขาย ขายนำบ่ทันขายดีไปดี ไปเดี๋ยวเราไปรอเบิ่งส้น ผักส้นของบ้านอาหารตามฤดูกาลทั้งพี่ครับ ผมมาสายนิดหน่อยครับไปเบิ่งนำกันว่าสิยังหรือบ่สิเหลือสิเหลือหยังแหน่นะครับพี่น้องครับ พอสายแล้วมันผมมาเจ็ดโมงกว่า พอดีมันติดงานเนาะครับเมื่อเช้านี้พอดีมีงานบวชไปซอยงานกัน นะครับส่วนของปลาอาหารตามฤดูกาลจะมีมุมทั้งทีนะครับ เป็นผักบ้าน ผักบ้านผักหัวผักสวนนะครับ ผักบ้านของบ้านครับ ของบ้านๆอาหารตามฤดูกาลจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ ไข่มดแดง แมงจีซอนครับผมมาสายหน่อยจังหน่อยครับวันนี้ครับ อากาศก็ พอดีครับบ่เย็นแห้งเลย ผักดังสมดังขม หอยจุบหน่วยใหญ่ครับ อ้าวที่หน่วยใหญ่ใช่ไหม หอยจุบปลาบูปลาเดี๋ยวเราไปเบิ่งทั้งผีน้ำกันครับ บรรยากาศมันนะครับ
หวดครับพี่น้อง
ของขายหลากหลายตามฤดูกาล ไม่พอ โอ้หวดเลาะขาย
เมื่อนก็เบิดแหละ
มื่อนี้ผมก็บ่ค่อยได้ถามราคาเด้อครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเราเบิ่งบรรยากาศนำกันก่อน ผักบ้านๆของกินบ้านๆอาหารตามฤดูกาลครับ จะอยู่ซอยทางนี้นะครับพี่น้องติดถนนครับทางนี้ครับ อ๋อปลาบูไหม ถุงละห้าสิบบาทบ่ครับ ปลาบูครับพี่น้องครับ <laughs> ปลาบูห้าสิบบาทนี่แต้มงามเลยจ้ะ ปลาบูหนองปลาบูหอยบ้านเฮาเนาะ ดอกบักสังครับพี่น้อง ดอกบักสังโซนของบ้านโซนผักบ้านนะครับทางนี้ครับ เขียดหลงทาง เขียดโหม่บ้านๆ <laughs> เป็นยังไงแม่เหมือนนี่คือคุ้มกันนะกลางแดดอยู่ แดดจ้องตาวะครับ
เจ็บคอหำเดี๋ยวแดดเดี๋ยวลมอยู่
โอ้
มันบ่ค่อยสำบาย
นอกอากาศมันเปลี่ยนแปลงนะครับ
อากาศเปลี่ยนหลาย
บางหันมาฮ้อนวันนี้พามาหนาวเลยมันสิหนาวเสียหนาวเสียบุญ หนาวเสียบุญครับแม่นี่ คุ้มค่ำปากเสี่ยงนะครับช่วงนี้
ได้เงินน้ำฟ้าแล้วบ่เนี่ย
ผักบ้านผักหัวผักสวนเฮาได้ครับทางนี้ครับ มีแต่สิบบาทสิบบาทครับ บะไข่นี่ไง อันไหนก่อนแม่ ของขายหลายๆอย่างผักกระเดาบานๆนะครับออกแล้วออกหลายแล้ว ผักมัดละสิบครับพี่น้องสิบบาทได้เนาะครับเนาะ
บาทว่าบักใหญ่ล่ะ
มัดบักใหญ่
ปลูกเอง
จักน้อยเลี้ยงจักน้อยบ่ได้ดอกสิบบาท
แม่นแม่น
ช่วงนี้มันยังหลายครับพี่น้องครับ
ช่วงนี้อากาศมันยัง
อากาศเย็นเนาะผักกับปลูกง่ายเนี่ยจักน้อยหน้าร้อนมันจะปลูกยากแน่นอน
หน้าร้อนปลูกยากน้อยๆซ้ำนี่ก็เศร้าคนนั้น
แม่นครับจำนี่เศร้าบาทคือว่า เดี๋ยวเราไปรอเบิ่งบรรยากาศนำกันครับพี่น้องครับ ส่วนของปลาอาหารตามฤดูกาลส่วนของบ้านครับพี่น้อง คึกคักเด้อครับซอยทางนี้ครับ มุมนี้ซอยนี่จะเป็นซอยที่คึกคักแห้ง อ๋อ โอ้ไข่มดแดงมาคือเก่า งามคือเก่าไข่มดแดงทางนี้ครับ
อืมสามถุง
ครับพี่น้องครับไข่มดแดง
ตัวนี้ก็ไปเอาหอยเจมา
ไข่ตรงรวมๆมาแล้วเมื่อนั้นผมไปแย่กับไข่ประมาณนี้นะครับ ไข่กำลังตรงกำลังงาม นะครับส่วนของป่าส่วนของป่า ส่วนอาหารตามฤดูกาลครับคนจะไหลแน่เป็นพิเศษนะครับมุมนั้น เก็บบรรยากาศอย่างเดียวนะครับมันนี้ครับ ครับ
กินเพชรมาป้อนเขายาอยู่ ยาขยาเอิญ
นี่โอ้ยอ่อนสอนนะครับพี่น้องเป็นส่วนอาหารตามฤดูกาลครับไผมาซาเนี่ยก็ ตัวนี้ปลาสูตร ปลาสูตรปลาขาว บักปีกสวนงามๆ ปลาถุงจักบาทน่ะ
ห้าสิบบาทจ้า
ห้าสิบบาทนะครับพี่น้องครับ เป็นปลาน้ำบ้านเฮาแม่น้ำบ้านเฮา อ๋อเดี๋ยวผมเห็นมันไหม แม่มันนี่ยังครับคือหัวใหญ่ตัวนี้ มันมันเขากำเพิ่นขายจังไดล่ะ เพิ่นขายเป็นหัวใหญ่ๆแนวนี้เลยบ่ครับ
ห้าสิบ
ห้าสิบบาทบ่ครับ อ๋อหัวใหญ่เกี่ยวเมื่อได หัวบักใหญ่ครับพี่น้องครับมันใหญ่เกินมันเอาเอาเมื่อบ่ได้เด้เพิ่นนะ
เมื่อเขาจะมา
สามโลเหี่ยวเลาะนี่ถุงขาดห้าโลเพิ่นบ่ครับ ปาดติโท เบิ่งหัวมันมันเขากำครับพี่น้องครับ ห้าสิบบาทได้อพี่น้องหัวใหญ่ๆนี่มันเขากำว่าซั่น เหี่ยวเลาะตลาดนี่ซ้ำสิได้เมื่อ
บานกับป้อนเขาเนี่ย
ของกินตามฤดูกาลนะครับพี่น้องซอยทางนี้ไหม ความซ่อนแนวขายของขายบ้านเฮาครับท่านครับ มีปลา มีหอย ปลาหยังครับปลาเข็งอยู่บ่เนี่ย
ไปจ้า
โอ้ปลาอีกา คล้ายๆครับคล้ายๆปลาเข็งเนาะครับเนาะ ปลาอีกาครับ
จะบัง แซ่บก็เข็ง
มันแซ่บกว่าปลาเข็งอืม บักหอยจูบแล้วก็มีแต่หน่วยใหญ่
ค่ะบาทค่ะบาท
หอย หอยจูบเพิ่นนั่นกองเท่าไหร่ครับ
ห้าบาทจ้ะ
กองละเก้าบาท
จ้าข้าวเหนียวจ้า
คือเหลือแต่ใบไงเอาสองกองนะครับ งานครับ หอยจูบกองละเก้าบาทได้อพี่น้อง
เอาตัวไหนเนี่ยเนาะจ้ะ
เอาหลอดครับเอาตัวไหนก็ได้ ซื้อหอยก่อนครับแป๊บนึง ตัวนี้เป็นปลากาพันว่าคล้ายๆปลาหมอครับ แต่มันไม่ใช่ปลาหมอ อิชา เอาหอยมาต้มจิ้มเจียว แม่ได้ยังมาขายนะครับ
ได้หลายอย่างอยู่ผักมันเบิดไปแล้วผักดำดุมผมผักหอย
ผักบ้านเฮาบักหอยก็มีแต่ว่าเบิดล่ะ โอ้ มาบ่ทัน <laughs> มาบ่ทันมาบ่ทันครับแม่เพิ่นขายหมานเหลือแต่ผักสะเดา ครับ
สิบบาทจ้า
ยังมีนะครับ กระแยงหน้าบ่แม่นโอ้ยังเหลืออยู่นะครับกระแยงหน้าเนาะ
หยาพร้อม
โอ้
ไปหน้า
<laughs> กระแยงหน้ายังมีนะครับกำละสิบบาทหอมๆ ไปเดี๋ยวเราไปรอเบิ่งบรรยากาศนำกันครับ สวยทางนั้นนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้เบิ่งเลย มุมติดถนนครับพี่น้อง มุมติดถนนจะเป็นซอยติดถนนใหญ่เลยนะครับเป็นของป่าอาหารตามฤดูกาล หลายๆอย่างหลายๆแนวครับหลากหลายตามฤดูกาลบ้านเฮา มุมนี้ซอยนี่จะขายดีนะครับคนจะย่างหลายย่างแน่น ถ้าเป็นซอยของป่าซอยอาหารตามฤดูกาลนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันนี่ครับ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆตลาดที่ว่าคึกคักอีหลีนะครับมื้อนี้ครับ มันได้มาอีหยังนะมาเนี่ย ตามไปไวไฟบ่ ถุงจักบาทนะ เอามาถุงหนึ่ง หมักปาล์มหมักปาล์มครับ หมากเรื่องเหลืองบ่แม่นแนวกินดอก แน <laughs> วไวไฟ ครับบ่จักแนวสิซื้อนำซื้อซอยซื้อดอก ครับ
โอ้ยมันจองมือเดียวตากล่ะ
เท่ได้เขียดไม่ไปงัดง่ายบ่ เขียดโม่ถุงจักบาท ห้าสิบบาท เขียดดีโมบ้านเฮา ถุงละห้าสิบบาท
ของเฮาแพงกว่าอยู่ตลาด
หลากหลายตามฤดูกาลครับของกินของอยากแม่มันก็ได้เขียดเขียดโม่หลายนะครับตลาดนัดเสาร์วันอาทิตย์ เบิ่งครับลูกค้าฟังท่านนี้เพิ่นซื้อหยังกับแมงดา มีแมงดามีหน่อไม้ครับท่านนี้ครับ หน่อไม้กิโลละหกสิบบาทนะครับพี่น้องครับหน่อไม้สด กว่าที่โต แมงดาเพิ่นขายจังไดครับแมงดา จักบาทพอ ห้าสิบบาท สามตัวห้าสิบบาทนะครับพี่น้องครับแมงดาแมงดาตัวผู้เลย ไป นี่ พอเราเหลือกแมงดาสดๆนะ โอ้มันมีคนหลายนะครับ หรือว่าเป็นน้ำผมมาสายบ้างคุณ อย่างอย่างในจังหน่อยครับกระดึบกระดึบไป ของกินบานๆอาหารตามฤดูกาล อย่างหยากซองอย่างในจังหน่อยครับนี่ครับ มีหอยจูบมีเขียดครับท่านมีปูนาอยู่ด้วยครับ โอ้แต่ว่ามันมีคนหลายแห่งครับมัน อย่างหยากในจังหน่อยครับ บรรยากาศมันครับคือคักอีหลีครับ ปลานิลปลานิลปลานิลช่วงนี้แพงๆนะครับโลละร้อยได้ครับพี่น้องครับ แต่ก่อนแอดก็ขายปลานิลคือกันแต่ว่าตอนนี้บ่ได้ขายแล้วเนาะครับ โอ้ยากยากครับมันคนหลายครับ บางที่ก็ถามราคาให้บ่ได้นะครับพี่น้องครับ คนหลายคนหลายร้านนี้แม่เรามีหนูคือเก่า หนูหน้าเขียดอีหม้อ
ซาโตย
กะปู
ที่ว่ามันหวานหวานจากต้นเด้อต้นยาหวานนี่ ผู้จะได้ไปปลูก
ยังพอมีได้กินนะครับปูนามันนี่ครับ
ผมเอาต้นยาหวานมาพอก นี่บอกคุณนี่ ปลูกทุ่งบักใหญ่พอได้ยาหวานผมมันก็อยู่ โอ้ดองเราทางส่วนผู้หญิงเราได้
ป๊าดบัดนี้
ต้นยาหวาน
เขียดมาแล้วตัวนี้เขียดเศร้าหนาวแล้ว
ทั้งนกทั้งหนูนะคะได้เนี่ยการลองซองดู
นกหนูปูปีกนี่เวดว่ะ ปลาคอครับตัวนี้ครับ ปลาช่อนปลาช่อน ห้าสิบบาทบ่ได้หลายนะ
แม่
ป๊าด เขียดงามๆนะครับคุณ มีตัวใหญ่เมียบ่เอาบ่ ไปย่างรอทางใด เขียดหมูถุงละห้าสิบบาทครับพี่น้องครับ
นกอีหยังเลยอยู่นี่นกเป็ด
เขียดอีหมูครับพี่น้องครับ เอาจากถุงไปนะ ถุงละห้าสิบบาทครับ เอาไปปิ้ง เอาไปหมก
ตัวน้อยตัวใหญ่ตัว
แม่นครับมันก็รวมกันอยู่
แม่มื้อนี้ แม่ตัดถุงละห้าสิบ
ถุงละห้าสิบบาท
พอร้อยเศร้าอีพ่อตัวใหญ่น่ะร้อยสี่
เอาคนน่าจะถุง
เที่ยวมันหนึ่งพอดี
เจ้าที่เอาไปหมกนะ เอาไปหมกไปใส่ดอกติ้วมันกำลังมีดอก เอาเขียดก่อนครับแยกถุงก่อน
ดอกติ๋วเนาะ
แม่นครับ แกงใส่ดอกติ้ว
จะใส่ดอกติ๋ว
อยู่ร้านนั้นได้ไหมอันคันคันแม่ย่างอ่าเสือโนดนะครับเขียดโง่งามๆบักหอยงามๆครับท่านนี้ครับ หอยจูบก็มีแต่หน่วยงามๆท่าน เจ้ากับหาสิบหาสิบนี่สิแม่นโลนึง เก้าบาทกับหาสิบบาทปลาคอตัวใหญ่ๆครับพี่ ปลาคอเจ้าขายร้านไหนไอ้นะ
ตัวร้อยเก้า ตัวใหญ่ร้อยสี่สิบ
โอ้ตัวใหญ่ร้อยสี่สิบ รุ่นหน่อยลงมาจะร้อยยี่สิบบาทนะครับเจ้า ถือว่าบ่แพงครับตัวบักใหญ่เลยเอาแม่ไป ต้มแม่ปลาคอใหญ่
ตามกันได้สองร้อย คือบ่พอ
เอ้ยมันบอกคือ
ขายปลาเลยบ่
มันยากนะแม่เฒ่าครับ
ยากเนี่ยไม่เท่าไม่ยาก
ครับพี่น้องครับเลาะ น้ำกันยาวๆครับ หลายอยู่เด้อครับพี่น้องคือหอยเดือกันยังมีอยู่ แล้วผมบ่ได้ถามราคาครับเพราะว่าคนหลายแห่งนะครับ ผักบ้านๆ ผักบ้านนะครับพี่น้องเป็นผักหัวผักสวนทางบ้านเฮานี่แหละ ห่านปลาโปโซโปโซปลาเขื่อนเราก็มาคือเก่าครับ ปลาแผ่นสิบสี่แผ่นร้อยราคาส่งคน ตอนนั้นโลละร้อยแล้วครับปลาที่เหลือแล้วโลละร้อย
เออขับลมล่างรับชัย
กำลังคุยซอแซกันอยู่ครับกับเบาต้นกะ ช่องวิถีบ้านนา
ไทยเลยบ่อยู่นี่
โอ้ไทยแล้ว
สบายดีครับยังกายกล้องเท่ๆยัง
ว่าสิมาเป็นพระเอกมิวสิกให้เพิ่นนะ ไปยังไงครับมื้อนี้ได้ถ่ายแล้วบ่เนี่ย
ผมไปรอเบิ่ง ปลาเหมือนนี้ไม่นอกปลาได้หรอ
ป่าผมก็ว่าสิโง่ไปเบิ่งปลานำแม่น้อมผมมาบางหันนี่เพิ่นเฮาจะลงของนะครับ
ว่าจะว่างลงเขาจะว่าง
ไปใส่ไปใส่ครับไปใส่ ไปย้อนไปย้อน โอ้ยขายอีหลี เบาต้นกาเด้อครับพี่น้องครับนี่ละหาไทยเมาะๆแม่ๆน้ำตลาดบ้านเฮาครับ
ว่าแม่นสิบ่ทายมาจอบทายกันบัดทายกันเอง
<laughs> เอากันเองเอากันเองครับ
ไป
ไปไปเลาะน้ำกันครับพี่น้องครับเลาะเบิ่งบรรยากาศอีก เขาเจ้าแสดงละครงูพร้อมประเดี๋ยวนี้
อีกสักครู่ปล่อยงูเหรอวะ
<laughs> ปล่อยงูผมกับโบอยู่คือกันนะครับว่าปล่อยงูเนี่ย โอ้บรรยากาศมันนี่คึกคักเด้อครับพี่น้องครับ
ผมไปหาเบิ่งอยู่น้องถือเขาจะบ่ปล่อยจักเทื่อเนาะ
อ่าพี่ถ้ามีห่านไหม ห่านเมลอนห่านเมลอนครับท่านนี้ครับ อันไหนล่ะครับที่เอาป่าบ่
โรครูมาตอย
ใส่ ปลาหย่อนปลาหย่อน
แม่เพิ่นสิเหมาปลาเจ้าขายเท่าไหร่นี่
เอาครึ่งกิโล
เหมาครึ่งกิโลว่าซั่น
โลเท่าใดเมลอนปลาหย่อน
ขาย
อันนี้ปลาอีหยังเนี่ย
ขาวค่ะ
โอ้ปลาข้าว นี่ก็ปลาเนื้ออ่อนคือกัน
เออ
ทอดกระเทียมไหมแซ่บเลย
แม่เพื่อนแม่เพื่อนเป็นสิเอาปลาหยังก่อน
ปลาย่อน
เอาปลาหย่อนบ่ เราขายโลเท่าไหร่ล่ะ
ร้อยห้า
ร้อยห้าสิบบ่เมลอนอันปลาหย่อน ร้อยห้าสิบบาทนะครับปลาหย่อนล้านเมลอน
ขายถือกูมูลลานี่เด้อ
ขายถือโกโมเพิ่นนะ <laughs> มีปลา
ปลาเล่าอันสดกว่าแม่ค้า
<laughs>
สดกว่าคนขายปลาเล่า
เออปลาสดกว่าคนขายเพิ่นนะ คักอีหลี ปลาหย่อนครับโตงามๆเอาไปปิ้งก็แซ่บเด้อครับเมื่อนั้นเอาซื้อไปปิ้งเนาะ มีปลาหย่อนมีปลาขาว
แม่ค่ะ อู้เลยว่ะ
เอาไปอูบ่ โลละร้อยห้าสิบบาทเด้อครับพี่น้องครับ บ่พอโลก็ขายเด้อ นั่น ปาดแม่ค้าใจดีแถมก็แถมสองสามโตพุ่นเด้อพี่น้องครับ <laughs> เดี๋ยวเราเบิ่งบรรยากาศ ห่านปลานำกันเด้อครับเด้อ เดี๋ยวมาเบิ่งทางพี่ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจังเอาเด้อ ฮ้านแม่ร่อนครับของป่าปลาโขงคือกัน เดี๋ยวเราเบิ่งลบมาเบิ่งบรรยากาศฮ้านแม่นอนครับ คนหลายบางหันผมเข้าบ่ได้ครับพี่น้องครับ โอ้ยสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะมาเบิ่งสุดยอดบรรยากาศตลาดบ้านเฮามื้อนี้ครับคนก็หลายครับ
ของกินบ้านๆอาหารตามฤดูกาลครับบักหอยขัวบัก บักหอยของไงครับบ่แม่นขัวตัวนี้ เพิ่นจกจากขี้ตมมา ขายดีครับขายดีขายน้ำหัน
ยอดลงแล้วก็ไปโลด
แม่นอยู่เพิ่นน่าจะเฮ็ดกับ <laughs> นี่หลายๆอย่าง โอ้บ่มันสดผมเนี่ย นี่หลายๆอย่างหลายๆแนวนะครับพี่น้องครับบักหอยเดือนี่ครับ บักหอยเดือถุงละร้อย นี่หอยเดือหอยจุบ ได้แล้วบ่แม่กระบอง <laughs> เปลี่ยนละเปลี่ยนเป็นนั่นมะขามบ่แม่บัด <laughs> เอาเอาแม่เอาเพิ่นก็ขายบ่ทันคือกันครับลูกค้าเพิ่นก็หลายแฮงครับพี่น้องครับเพิ่นขายบ่ทันเลยนะ ไปเดี๋ยวเราไปเบิ่งปลา ปลาตัวใหญ่ๆทางนี้ครับพี่น้อง ป๊าดลูกค้าเพิ่นนะ <laughs> ทุกนัดทุกนัดครับห่าน แม่ร่อนกับห่านแม่น้อม ปลาแม่น้ำโขงเพิ่น คักอีหลีครับเบิ่งลูกค้าเพิ่นครับ ขายดิบขายดีขายนำบ่ทัน ลูกค้าหนีนำก็มีครับแม่ร่อนเพิ่นขายนำบ่ทันครับ ไปเดี๋ยวเรารอเบิ่งอีกฮ้านหนึงครับพี่น้องครับทั้งพี่ จะเป็นฮ้านของปลาปลาแม่น้ำโขงคือกัน เป็นฮ้านแม่หน่อยเด้อครับทางนี้ครับแต่ว่าของเพิ่นก็บ่ค่อยหลายแต่ว่าก็มาเพิ่นก็มาทุกนัดคือกัน
นะครับตามที่อยู่ที่ท่านแนบไปนะครับ
หาได้เท่าใดก็ขายเท่านั้นนะครับเพราะว่ามันเป็นของตามฤดูกาลเนาะครับพี่น้องครับ มันบ่แม่นแนวปลูกแนว ผลิตเองได้จังซี่เนาะ
สามครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เก้า สาม เก้า หนึ่ง สามครับพี่น้องนะครับไม่ลองไม่รู้ ถ้ากลัวไม่ดีไม่
ฮ้านแม่หน่อยไหมเพิ่นได้
ลองชิมสักทีครับสำหรับรากไม้พี่น้องเรากินรากไม้สมุนไพรนะครับ
บักหอย มีบักหอยมีปลาคือเก่าครับ
ไม่เป็น
ปลาเอือบ
อันตรายต่อร่างกายเพราะอะไรครับ
ปลาหย่อน
สมุนไพรแต่ละชนิดนะครับไม่มีสารพิษเจือปนครับ
ปลาโจบ
เป็นรากไม้ธรรมดาครับเป็นสมุนไพรธรรม
แม่หน่อยคือได้ผู้ซอยมานำนะ
มีคุณค่าสำหรับท่านถ้าท่านรู้จักนำมาใช้เจ็บไข้
โอ้ได้ทั้งผู้ซอยผู้ขับรถ
อย่าเพิ่งท้อแท้ใจอย่าปล่อยทิ้งไว้ทรมานครับ
เนี่ย
ว่า
ปลาบูบ่ทันได้ลง
เรานี้นะครับช่วยท่านได้ นะครับช่วย
ของลง
ไม่มากก็น้อยนะครับ
ของลงบ่เบิด
ขอเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับสัญจรผ่านไปมาไม่ว่าจะเป็นคุณลุงคุณป้า
หลายอย่างหลายแนวครับพี่น้องครับของกินของอยากหลากหลายตามฤดูกาล บรรยากาศตลาดบ้านเฮาครับตลาดนัดเช้าวันอาทิตย์บ้านหัวนาตำบลหัวนาอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานี
คนที่เป็นโรคเกี่ยวกับลำไส้ฟังทางนี้ครับ คนที่เป็นโรคเกี่ยว
ครับนี่ก็เป็นสีสันบรรยากาศการค้าการขายตลาดนัดเช้านะครับตลาดนัดเช้าวันอาทิตย์ บ้านหัวนาตำบลหัวนาอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีครับ